สวัสดีครับ พอดีวันนี้มันมีน้องในช่อง YouTube หลายๆคนก็ มาแบบว่า พูดเหมือนดูดีเหมือนเหมือนชมอะนะแต่จริงๆผมก็ขอบคุณทุกๆคนแหละเพราะผมก็ถือว่าทุกคนใน YouTube ก็เป็นครอบครัวของผม แล้วก็บอกว่าเขาชอบไลฟ์สไตล์การอยู่ของบางการใช้ชีวิตของบาง การนู่นนี่นั่น ในสายตาของคนอื่นเขาจะมองว่าเรา ชอบในไลฟ์สไตล์ของเราเราก็ขอบคุณ จริงๆไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนคนสามารถสร้างมันขึ้นเองได้ แต่การที่เราจะทำอะไรให้มีความสุข นั้นมันต้องมาจากภายใน มาจากภายในของเราก่อน บางคนมันก็บ่นว่าท้อ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube เนี่ยรู้สึกว่าผมจะ เป็นเหมือนคนเป็นคนของ เป็นครูอะไรสักอย่างคือทุกอย่างตั้งแต่เรื่องการใช้ชีวิตตั้งแต่เรื่องอาชีพตั้งแต่เรื่อง หลายๆเรื่องผมก็ปรึกษาเขาได้เกือบทุกเรื่องเท่าที่ผมรู้ ตอบตอบให้เขาได้ในสิ่งที่ผมรู้ บางทีคนที่ท้อผมเห็นต้นทุนชีวิตเขาดีกว่าผมมาก ผมต้นทุนชีวิต มีแค่ลมหายใจ ผมมีต้นทุนชีวิตคือลมหายใจ แล้วผมเริ่มต้นมาจาก ก้นเหว คนอื่นก็เกิดมาก็เดินบน บนพื้นดินบนหญ้าแต่ผมนี่จากก้นเหวก่อน ว่าจากความรันทดอะไรหลายๆอย่าง แต่ทำไมเราถึงสามารถผลักตัวเราขึ้นมาได้ให้กับผู้คน ชีวิตผมถ้าจากการเป็นเด็กเร่ร่อนหรือว่าเป็นเด็กที่อยู่มาจากก้นเหวก็ไม่พ้นติดคุกติดตารางหรือไม่ก็ตาย แต่ทำไมผมไม่เลือกที่จะเดินอย่างนั้น ผมกลับเลือกที่จะให้และก็ให้และหาความรู้ให้กับตัวเอง และก็ศรัทธาตัวเองให้มาก เพราะผมเคยร้องไห้ตลอดชีวิตร้องขอจากคนนู้นร้องขอจากคนนี้ร้องขอให้คนอื่นรักร้องขอให้คนอื่นให้ร้องขอโอกาสตลอด พอผมมาถึงระดับที่เขาเรียกว่าร้องขอจนตกผลึกในตัวเอง ก็เลยรู้ว่าอ๋อ ไม่มีใครให้มึงหรอก นอกจากมึงต้อง ให้ตัวมึงเอง ก็เลยเปลี่ยนความคิด พอเราเปลี่ยนความคิดได้ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่เราเลือกได้ ผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนจากข้างในก่อน ไม่ใช่ว่าการคิดบวกแล้วดูเป็นดูแบบดูมองโลกสวย อ่าเท่ดูหล่อจริงมันไม่ไม่เกี่ยวกันนะ ถ้าคุณเชื่อว่าถ้าคุณเป็นน้ำมัน กับน้ำถ้าคุณเป็นน้ำที่ใสสะอาดหัวใจคุณใสสะอาด ต่อให้คุณจะต้องไปเกือกกลัวอยู่กับน้ำมันอย่างน้อยมันก็จะแยกน้ำกับน้ำมันอยู่วันยังค่ำ ถึงจะผสมผสานได้ยังไงมันก็อยู่กันไม่ได้นานมันก็จะแยกจากน้ำกับน้ำมัน ผมรู้ว่าผมมีทั้งคนเกลียดคนหมั่นไส้ก็มี เยอะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจ เพราะ ผม มาจากชีวิตที่ เหลวแหลกมาจากชีวิตที่ อ่าโดนดูถูกโดนประนามเยอะแยะไปหมดแต่ผม ไม่คิดที่จะฟังเรื่องเหล่านั้นและเอาเรื่องเหล่านั้นมาใส่ใจมาบั่นทอนตัวเอง และก็ไม่อิจฉาใคร ไม่ดูถูกใคร แล้วก็ คือไม่ใช่ไม่สนใจโลกนะสนใจโลกแต่อะไรที่มันเป็นน้ำกับน้ำมันผมจะไม่เอาเข้ามา คลุกคลีกันผมเชื่อเสมอว่า คนที่ศีลเสมอกันก็จะ อยู่ และดึงดูดสิ่งที่เป็นคนจำพวกเดียวกัน เพราะไอ้คนจำพวกที่เขาคิดลบ หรืออิจฉาริษยา เขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราแค่ แป๊บๆหนึ่ง สักพักเขาก็จะกลับไปยืนที่เดิมของเขา ซึ่งเราอย่าไปใส่ใจเราให้ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความดี คนส่วนมากจะหลุดในการเชื่อมั่นเพราะสิ่งแวดล้อมเหล่านี้แหละ ก็ถ้าเปรียบทางทางศาสนาพุทธก็เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละ มันมีหลากหลายจริงๆการใช้ชีวิตก็เอาศาสนาไม่ว่าศาสนาพุทธศาสนาอิสลามเลยแหละเอาเข้ามาอยู่ในหัวใจด้วยแล้วคุณจะดำเนินชีวิตได้อย่าง ได้อย่างแบบเข้าใจเพราะต้องเอา ศาสนานำเอาเพราะศาสนาสอนดีทุกศาสนานะเอาศาสนานำแล้วก็คิดคิดความเป็นจริง ถามตัวเองว่าทำไมทำไมและทำไมทำไมบางคนถึงก็ ตกอับก็ตกอับตกอับ จนก็จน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 บางทีจนไปถึงลูกหลาน แต่ทำไมบางคน สำเร็จแล้วก็สำเร็จแล้วก็สำเร็จสำเร็จ เพราะเขารู้พลังข้างในเขาเขารู้พลังข้างในก็เหมือนที่พวกอะไรเขาเรียกว่า อะไรโค้ดโค้ดนะ ที่มา เรื่องจักรวาลบ้าบอกอแตกอะไรพวกนี้ มันมีส่วนอยู่มันมีส่วนแต่ว่าอาจจะใช้ไม่เป็นกันแต่จริงๆอ่ะ ผมเชื่ออย่างนะถ้าหัวใจก้อนเนื้อเราดี ทุกอย่างมันก็จะดีตาม และอย่าไปท้อกับไอ้สิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่า ที่มันมายั่วยั่ว พวกคิดลบ เราก็คบได้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้อง ไปพยายามทำตัวให้เข้าน้ำกับน้ำมันไม่มีทางเข้ากันนะเดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์สดให้นะสำหรับคนที่ถาม เอฟ ซี ที่ถามมาหรือว่า เอฟ ซี ที่บอกชอบไลฟ์สไตล์ของบัง คือก็ดีนะที่คนชอบไลฟ์สไตล์แบบบ้านๆแบบอืมแบบ ขนาดผมอยู่กระบี่เนี่ยบางคนผมแต่งตัวกี้กาวเขายังถามว่าผมไปแบกไม้ยางมาหรือว่าไปเก็บขี้ยางมา <laughs> ผมก็โอเคก็ได้หมดแล้วแต่มุมมองเขา บางคนบอกว่าวันเดี๋ยวนี้ขี้ยางโลเท่าไหร่บางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม้ยางก็แบกกันราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยแบกไม้ยางนะผมก็แล้วแต่ ก็นะคนเราทุกคนมีอาชีพของตัวเองทุกคนมีหน้าที่ที่ทำแต่เราทำยังไงให้เรามีความสุข ทำจากตัวเองก่อนนะ เชื่อผมตัวเราเองนี่แหละ จะสุขจะทุกข์ก็ตัวเราเอง ทุกอย่างเราเป็นคนคิดและนำมันเข้ามาเองทั้งหมดนะการคบคนก็เข้ามา คนไหนที่ จำไว้เสมอว่าถ้าเราเป็นน้ำที่สะอาดก็คือน้ำที่สะอาด น้ำมันมันไม่มีทางเข้ากับน้ำนะขอให้ทุกคนสู้ๆ เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆตอนนี้งานเยอะมาก ก็จะเคลียร์เดี๋ยวจะออกมาทักทายไลฟ์สดกันอีกทีหนึ่งนะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ชอบไลฟ์สไตล์ของบังบังขอบคุณมากนะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคุณอย่ามาตามบังตามบังมัน บังก็แค่แบบ บ้านๆบ้านๆเสื้อขี้กาว เยอะแยะไปหมดเสื้อผ้าไม่ต้องสนใจ นะเพราะว่าเอาภายใน ที่ สะอาด โอเคนะครับ